สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนครับ สวัสดีครับคุณโอทีละครับ
สวัสดีครับ
เมื่อตอนที่ผมเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ขากลับนะครับ ก็ได้มีโอกาสแวะไปไหว้หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ได้ไปเห็นนะฮะ บรรยากาศนะครับ วัดหลวงพ่อเพชรซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดพิจิตรเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ละวันก็ มีผู้คนญาติโยมสาธุชนนะครับ ทั้งชาวไทยและก็รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ก็มักจะแวะเดินทางมาที่นี่อีกจุดหนึ่งของจังหวัดพิจิตรนี่ครับมีทางลาดอยู่นะครับ ก็มีอารยสถาปัตย์นะครับสำหรับรองรับพ่อแก่แม่เฒ่าผู้สูงวัยผู้ที่ใช้รถเข็นวีลแชร์นะครับ ให้สามารถเข้าไปกราบนมัสการ องค์หลวงพ่อเพชรได้นะครับ ทั้งที่หน้าพระอุโบสถแล้วก็ในพระอุโบสถแห่งนี้ ไปกราบหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงเนี่ยก็ทำให้ผมได้เจอกับคนดังในข่าวเมื่อสักเกือบ10 ปีที่ผ่านมา เมื่อปี 2552 ถ้ายังคงจำกันได้นะครับช่วงนั้นมีเด็กน้อยหน้าตาน่ารักคนหนึ่งอายุ
ครับ
9 ขวบอยู่ป
เออ
.4 เล่ตามหาพ่อชาวญี่ปุ่น ใช่เลยครับ น้องเคอิโงะซาโตะนะครับ
โอ้ไปเจอมาด้วยฮะ
ใช่ครับนี่ฮะตอนนี้เวลาผ่านมาผ่านไปไวเหมือนโกหกเกือบ10 ปีนะครับ ที่เป็นข่าวนะครับนี่ฮะเคอิโงะในวัย 17 ปีนะครับ เป็นวัยรุ่นนะครับ เรียนอยู่ม.ปลาย เตรียมจะเข้ามหาวิทยาลัยปีหน้านี้แล้วครับนี่ฮะ
อืม
เคโงะซาโตะปัจจุบันนี้ก็ยังคงทำหน้าที่ช่วยคุณป้าขายของอยู่ที่บริเวณลานวัดนะท่าหลวง และหน้าที่หลักของเคโงะนะครับ นอกจากช่วยคุณป้านะครับ ขายไก่ย่างส้มตำแล้ว ก็คือนี่ครับ ขายปลาปล่อย
อืม
ปลาปล่อยแม่น้ำหลังวัดแม่น้ำน่านหลังวัดที่ไหลผ่านหลังวัดเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ
เป็นอย่างไรชีวิตวันนี้ของเคโงะซาโตะไปคุยกับเคโงะหน่อยครับ เคโงะอายุเท่าไหร่นะครับ
17 ปีครับ
17 ปีนะครับโอ้แล้วตอนนั้นเป็นข่าวนี่ตอนนั้นก็อายุ
ครับ
ยังไม่10 ขวบมั้งตอนนี้นี่เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วครับ
9 ขวบครับ มขึ้นม.6 ครับ
ขึ้นม.6 นะครับเรียนสายไหนครับ
สายวิทย์คณิตครับ
คุณพ่อที่มาหาไหมฮะจากญี่ปุ่นนะครับ
มาปีละครั้งครับ
ตอนนี้ทำอาชีพก็นี่อาชีพเก่าไหม
อาชีพเก่าครับ
คืออะไรครับทำอะไรบ้างครับ
ขายปลาให้แบบคนทำบุญครับ ขอบคุณที่เป็นแรงเชียร์แรงใจในตอนเด็กครับ ที่ช่วยทำให้เจอคุณพ่อครับ ชีวิตก็ดีขึ้นครับ มีคนมาอุดหนุนคนที่จำได้ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาหาครับ
นี่แหละครับข่าวดังในอดีตแหมตอนนั้นก็เป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นข่าวที่หลายคนอ่านแล้วดูแล้วก็สะเทือนใจ
อืม
เพราะว่าคุณแม่ของน้องเคโงะก็เสียชีวิตนะครับด้วยโรคร้ายเมื่อสักในก่อนที่เคโงะจะประกาศตามหาพ่อ เพราะนั่นคือคำสั่งเสียสุดท้ายของคุณแม่ว่าต้องตามหาพ่อให้เจอก็เล่เอารูปถ่ายที่มีอยู่นี่นะครับไปให้นักท่องเที่ยวที่มาที่วัดหลวงพ่อเพชรเนี่ยได้ดูแล้วก็ถามว่ารู้จักพ่อผมไหมเห็นพ่อผมไหมในที่สุดก็พ่อลูกก็ได้เจอกันตอนนี้ก็
ครับ อืม
ปีละหนนะครับ อย่างที่น้องเคโงะได้เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อ คัตสึมิก็จะบินมาจากญี่ปุ่นก็จะมาหาลูกชายคนนี้แล้วก็พาไปเที่ยวกันนะครับ